สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Beyond the Bezel รายการที่จะพาคุณไปรู้จักกับนาฬิกา ORIS ที่เป็นมากกว่าแค่เรื่องราวของหน้าปัดนาฬิกา แต่เราจะพาคุณเข้าไป insight ไปสัมผัสถึงความเป็น Identity รวมถึงการถ่ายทอดเรื่องราวที่เป็นมรดก ล้ำค่าเหนือกาลเวลา และอื่นๆ อีกมากมาย ใน EP นี้เรากลับมาพร้อมกับนาฬิกาอีกหนึ่งรุ่นที่เป็น Greatest Hits ของเราในปี 2022 จนถึงตอนนี้ ซึ่งได้กลับมา restock ใหม่อีกครั้ง หลังจากได้รับกระแสตอบรับอย่างดี และขายหมดไปอย่างรวดเร็ว ตั้งแต่เริ่มเปิดตัวในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา จะเป็นรุ่นอื่นไม่ได้ นอกจาก Big Crown Full Bronze Series Big Crown Full Bronze Series เป็น New Series แห่งปี ที่ได้รับการตอบรับอย่างดีจาก ORIS Friends and Family ในประเทศไทย ซึ่งเป็นระยะเวลาหลายปีแล้ว ที่เราได้รับความไว้วางใจเช่นนี้ นับตั้งแต่ที่ Trocadero Time เริ่มจำหน่ายนาฬิกา ORIS กว่า 27 ปีที่ผ่านมา สำหรับซีรีส์นี้มีจุดเด่นที่สายนาฬิกา ที่ครั้งนี้ไม่ใช่สาย Stainless Steel แต่เป็นสายที่ผลิตจากวัสดุบรอนซ์ทำให้นาฬิการุ่นนี้กลายเป็น Full Bronze อย่างเต็มรูปแบบ แฟนๆของ ORIS หลายท่านที่หลงใหลเสน่ห์ของนาฬิกาบรอนซ์ต่างให้ความสนใจและรีบเข้ามาจับจองเป็นเจ้าของนาฬิกาเรือนนี้ทันทีที่ได้เห็น ด้วยความโดดเด่นและความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของนาฬิกาและหน้าปัดแต่ละแบบ ที่ถ่ายทอดความงามแห่งเรือนเวลาผ่าน season ที่สะท้อนให้เห็นถึงฤดูกาลต่างๆ ที่เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาของเมืองโฮลสไตน์ต้นกำเนิดแห่งแบรนด์ ORIS ไม่ว่าจะเป็นสีน้ำตาล Autumn Brown สีเขียว Green Spring สีน้ำเงิน Blue Winter และสีแดง Red Summer ซึ่งแต่ละสีก็มีลักษณะพิเศษ และสไตล์ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ตามรสนิยมและ character ของผู้สวมใส่ที่ไม่เคยเหมือนใคร ซึ่งการนำเสนอรุ่น Big Crown Bronze ใน EP นี้เป็นการยืนยันถึงกระแสตอบรับว่า 2 สีที่ได้รับความนิยมมากที่สุด นั่นก็คือ Blue Winter และ Red Summer ซึ่งเป็น 2 สีใหม่ล่าสุดสำหรับ Collection Big Crown Bronze ของปีนี้ จากความสำเร็จและกระแสตอบรับที่ดีมาก ตอนนี้ Collection Big Crown Bronze กลับมา Restock อีกครั้ง เพื่อให้ ORIS Friends and Family ที่พลาดจากครั้งที่แล้ว ได้มีโอกาสจับจองเป็นเจ้าของนาฬิกา ที่เป็น Iconic Signature Series รุ่นนี้อีกครั้ง พร้อมสัมผัสประสบการณ์ใหม่ และเสน่ห์ของนาฬิกาบรอนซ์จากปาติน่าที่ไม่เหมือนใครด้วยตัวคุณเอง อย่างไรก็ตาม ยังไม่หมดเท่านั้น นอกจากสายบรอนซ์แล้ว รุ่นนี้ยังได้เพิ่มทางเลือกให้กับผู้ที่ชื่นชอบสายหนังของ ORIS ด้วยเช่นกัน ซึ่งสายหนัง ORIS มีชื่อเสียงในด้านคุณภาพมานานหลายปี แต่ผมกล้ายืนยันเลยครับ ว่าสายหนังของเราตอนนี้ได้ถูกยกระดับไปอีกเลเวลแล้ว และการพัฒนาเหล่านี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ ถ้าปราศจาก feedback และความคิดเห็นจากเหล่า ORIS Friends and Family ทุกท่านครับ หนังของเราทั้งหมดมาจากแหล่งผลิตที่ยั่งยืน ซึ่งหมายความว่าเราจะไม่จัดหา Virgin Materials ที่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมอีกต่อไป ตามรายงานการพัฒนาอย่างยั่งยืนของ ORIS The ORIS Sustainability Report 2022 เป็นวิธีที่ยั่งยืนกว่า และเป็นแนวทางในการดำเนินงานสำหรับเรา เพื่อให้แน่ใจว่าเราได้ปรับปรุงคุณภาพของสายหนังให้สมบูรณ์แบบสำหรับลูกค้ารุ่นใหม่ในประเทศไทยครับ มีความทนทานและผลิตได้อย่างยั่งยืนมากขึ้น คุณสามารถสวมใส่นาฬิกาสายหนังนี้ในหลากหลายโอกาส ทุกฟังก์ชันการใช้งานเหมาะกับทุก everyday look แถมยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วยครับ ผมขอขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมรายการ Beyond the Bezel ใน EP นี้ เราสัญญาว่าจะสรรหาเรื่องราวดีๆ ที่น่าสนใจของนาฬิกา และเนื้อหาที่ไม่ซ้ำใครมาฝากทุกท่านกันอีกต่อไป และในอนาคตอันใกล้นี้ เราจะมี Special Project และนาฬิกาอีกหลายๆรุ่น ที่ผมรับรองได้เลยครับ ว่าจะสร้างความตื่นเต้นให้กับทุกท่านที่จะรวบรวมเป็นส่วนหนึ่งกับเรา ORIS The New Standard ได้อย่างแน่นอนเลยครับสำหรับท่านที่สนใจนาฬิกา ORIS สามารถแวะชมและสัมผัสประดิษฐกรรมแห่งเวลารุ่นใหม่ ORIS Big Crown Full Bronze ในเวอร์ชันสายหนังแบบใหม่ด้วยตัวเองได้ที่ ORIS Shop ทุกสาขา ในห้างสรรพสินค้าชั้นนำและกลับมาพบเราอีกใน EP ต่อไป ฝากติดตามด้วยนะครับ